สวัสดีจ้า พี่น้องเอ้ย มาอีกแล้ว <laughs> ครูปอยฝ้ายมาจอบแต่เช้า พี่น้องกำลังไหลมาตั้งแต่ก่อน 7 โมง มาฮอดแล้ว มาฮอดแล้ว ล็อตสุดท้าย อินทผลัม จากไร่น้องคิวแม่โอ จากอำเภอวังทอง
สวัสดีครับ
ใจกลางเมืองมหาสารคาม ตั้งใจสิขายเบิดมื้อฮอดมื้ออื่น แต่ว่าเบิ่งแล้วน่าสิบ่เกินเที่ยงพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็มาเด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆ แถวนี้นั่น มาอีกแล้ว <laughs> มาชมมาชิม จะมันหวาน จะมันแซ่บ ครูปอยฝ้ายก็อดบ่ได้คือเก่าพี่น้องเอ้ย <laughs> แซ่บหลายหวานหลาย กินแล้วติดใจ พี่น้องหลั่งไหลมาอ่อนซ้อน อยากมีขายอยู่เบิดปีพะนะละว่า <laughs> คันมีขายอยู่เบิดปีมันก็เป็นเศรษฐีมื้อนี้เท่านั้นแหละ <laughs> อ่อนซ้อนหลายพี่น้องเอ้ย มาเลือกมาหาเอา
แม่ค้าก็รวย แม่ค้าก็รวยนั่นล่ะ
คนขายก็อยากขายเบิดปีคือกันละแม่เอ้ย <laughs> อ่อนซ้อนขายดิบขายดี บ่ได้เซาตีนเซามือ พี่น้องกำลังไหลมาแต่เช้า <laughs> หน้าก็บ่ได้ล้างได้ ครูปอยฝ้ายก็ได้ <laughs> มาซิมก่อนหมู่มื้อใดก็ได้
เออ พี่เอาอีกครึ่งโลก็ได้ เอาแบบเนี้ย
คุณแม่
ตายให้หน่อย
2 โลเหมือนกันเนี่ย แถมเริ่มมาสามสี่รอบก็พอ นั่นล่ะ
แถมหลายๆ ผู้มาดู ผู้เห็นหน้าดูๆ นี่แถมหลายๆ
เออ เอาอีก
กำใจ กำใจโลด
พี่จ่ายแล้ว
<laughs>
วนไป
กินได้ก่อนพี่